โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นตัวของซูก้านะครับ ก็เกมนี้เนี่ยเราจะหยิบซูก้ามาแก้ทางทางด้านตัวของ ลิงนะครับ หรือว่าวูคองนะ ซึ่งเป็นตัวที่ซูก้าเนี่ยแก้ทางได้นะครับ ก็เกมนี้จะมาแนะนำเทคนิคนะ โอเค โดยซูก้าเนี่ยเป็นตัวที่แก้ทางลิงนะ เพราะว่าตัวมันเนี่ย มี skill สองนะครับ ที่จะกลิ้งเอาเกราะแล้วก็ กัน damage จากลิงได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเคาน์เตอร์ลิงได้นะครับ จังหวะที่ลิง burst ใช่ไหม เรา skill สองสวนแล้วก็สามารถย่ำแล้วก็ตีเอา stat ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวที่เรียกได้ว่าแก้ทางลิงอีกตัวนะ โอเค เดี๋ยวเกมนี้เนี่ยผมจะ เล่นเป็น Spear of Longinus นะครับ ปกติเนี่ยผมจะขึ้นเป็น Broken นะ เดี๋ยวเกมนี้จะเล่นเป็น Spear of Longinus นะ หลักๆก็คือเอามาเน้นกันตัวของลิงนะครับ ง่ายๆเลย แล้วก็ได้ในส่วนของลด cooldown นะครับ ความพิ้วด้วยนะ สำหรับไอเทม Spear of Longinus นะ ซูก้าก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งในช่วง กลางเกมถึง late game นะครับ ต้นเกมเราอาจจะฟาร์มไปก่อนนะ ไม่ต้องรีบนะครับ พยายามฟาร์มหาตัง track wave creep เรื่อยๆนะ การที่ซูก้าจะเก่งเนี่ยคือเอาง่ายๆคือต้องมีของนะครับ ถ้าช่วงต้นเกมแบบเพื่อนไม่ทำให้เนี่ยเรา เล่นยากนะ แต่ว่า ตรงนี้ฟอร์เรนเวลสามนะครับ เรา trade ได้นะ skill จะมานะครับ เรียบร้อยครับ ปกติมันจะ burst ไวกว่านี้นะ ถ้าเกิดว่ามีเรียวมะ แต่ว่าเรียวมะเหมือนจะเดินไปกลางนะครับ เมื่อกี้นะ ก็ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้เรา เลือกที่จะเก็บเป็น Object Dark Slayer นะครับ เพราะว่าเลือดเราไม่พร้อมนั่นเองนะ แต่ว่าตรงนี้เหมือนว่าเพื่อนจะเล่นกันนะ ยังไงเพื่อน ลิงจะตายนะครับ โอ้จะตายว่ะ ขอย้ำหน่อย แล้วฟอร์เรนมาปิดไง อันนี้พลาดจริง คือช็อตเมื่อกี้นะครับ เราไม่ต้องเข้าก็ได้นะ แล้วโดนขโมย blue ด้วย โอ้โห โดนลิงเอาหนักเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้นเกมก็พลาดกันได้นะ เดี๋ยวตรงนี้เรา วน timing นะครับ ปกตินะ ลิงฆ่าไปสองตัวเลยนะ ถือว่าเอาเรื่องนะครับ ตรงนี้ก็เคลียร์ wave ให้เพื่อนนะครับ เพราะว่า mage เนี่ยเหมือนว่าจะ ติด gank ที่เลนบนนะ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็ฟาร์มปกตินะ ข้างล่างเหมือนว่ามีจะมีการ trade กันนะครับ เดี๋ยวเรา ปั๊มฟอร์เรนก็ได้นะ
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
จริงๆตัวเราก็ ไม่ได้ชนะฟอร์เรนนะครับ แต่ว่าต้นเกมเนี่ย ถ้าเล่นได้ก็พยายามกดดันให้ได้นะครับ ฟอร์เรนโผล่หรือเปล่า ตีตัวเล็กนะครับ อย่างนี้โดนนะ ย่ำไปก่อน โอเค เพื่อนได้ครับ อย่างนี้เราตีบ้านได้นะ เพราะว่า ตอนนี้มันสี่นาทีแล้วนะครับ เฮ้ย ฟอร์เรน เหมือนจะมีคนร้อนนะครับ โดนเรามา gank สองรอบนะ ถึงกับ พิมพ์เลยนะ ตอนนี้ก็ ยังไงเพื่อน โอเคเสีย flick นะครับ แล้วเสีย ulti ไปแล้วด้วยนะ แต่ว่าตรงนี้ข้างบนเหมือนจะมีการ fight นะครับ โอลิง อะไรครับเนี่ย ย่ำไม่โดนนะครับ โดนขัดก่อนนะเมื่อกี้ โอ้โห กะว่าจะมาปิดทางด้านตัวของเทลนะ ยังไงเพื่อน แทงให้นะ โอ้ flicker อีกแล้ว จะตายนะครับ มีใครมาหรือเปล่า เสียดายจังเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว คือ damage ตอนนี้เรายัง damage ไม่ถึงนะ อาจจะต้องแบบ รอของสักหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็น ทางด้าน Spear of Longinus ก่อนครับ เอาลด cooldown ก่อนนะ ผมจะไม่ขึ้นเป็น อ่า Soul Reaver ก่อนนะ ขึ้นไว้แค่ชิ้นกลางก็พอนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเป็น spear ก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาออกเป็นทางด้าน อ่า Soul Reaver นะ อันนี้ก็เป็น สไตล์การออกของของผมนะครับ ก็ไม่ fix นะ บางเกมผมก็ขึ้นเป็น อ่า Soul Reaver ไปเลยนะครับ ยังไงลิง เหมือนจะหนีมาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดักนะ แล้วมาจริงไง อย่างนี้โดนครับ เรียบร้อย แล้วผมได้เป็น Soul Reaver แล้วไง ตอนนี้ อ่า skill เราเนี่ยก็จะ cooldown ไวขึ้นนะครับ ถ้าบวกกับ buff ฟ้าเนี่ย บอกเลยว่าแบบ skill รัวๆนะ ตอนนี้ เดี๋ยวรอได้ทางด้านโอมิอาร์มก่อนครับ skill เราเนี่ยจะ cooldown ไวมากนะ ก็ตอนนี้ก็ฟาร์มหาตังค์ไปก่อนนะครับ ข้างล่างเหมือนจะมีการ fight นะครับ ยังไงฟอร์เรน flick ไปแล้วด้วยนะครับ อย่างนี้โดน ลุมสกรรม โอเค สี่ตัวนะครับเมื่อกี้นะ จะเอาอะไรมารอด เหมือนจะมีคนหลุดหรือเปล่า ยืนอย่างนี้ ย่ำกระหม่อม โอเคครับ โดนนะครับ เหมือนจะยืนพิมพ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ยังไงดีแลก ได้นะ อย่างนี้ก็ได้ป้อมกลางชิวๆนะครับ ตอนนี้คือแบบรูปเกมคือ snowball มากนะครับ เทลอนาร์ยำกำหม่อม โอ้โห last shot เพื่อนสองตัวแล้วนะ รวยๆครับ เกมนี้คือแบบเราทีมผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ snowball นะครับ เกมไหลจัดๆนะ ก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับ อย่างนี้เราก็จะ มีโอกาสจบเกมไวนะครับ แล้วตรงนี้ผมได้เป็นโอมิอาร์มแล้วนะครับ ยังไงฟอร์เรนจะลองหรือเปล่า สามตัวนะ ตัวนี้ก็พยายามเคลียร์ wave ให้เพื่อนนะครับ ผมจะพยายามหาตังค์อยู่ตลอดนะ แต่ว่าเหมือนเพื่อนจะโดนลุมสกรรมคืนนะครับ ตรงนี้ผมเล็งเทลอยู่นะ ยังไงเทล โอ้โห ย่ำไม่โดนเหรอ โดนนะครับ แต่ว่า เหมือนจะมีเกาะจากอลิสนะเมื่อกี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราถอยมาเก็บ object บ้างนะครับ คือ ทีมผมเนี่ยคือแบบ วิ่งไล่ฆ่าไล่แก๊งอย่างเดียวเลย เดี๋ยวตรงนี้เก็บ object ให้เพื่อนก่อนนะ เฮ้ย เหมือนจะมีใครตรงนี้ ได้ดิ นี่ไง แล้วผมมีเพื่อนไง คือช็อตเมื่อกี้คือลิงจะเข้ามาทุบใช่ไหม แต่ว่า เข้ามาจังหวะแบบ อ่า โดนมังกร stun พอดีนะครับ เมื่อกี้ อย่างนี้ก็เสร็จโจรเลยนะ เข้ามาจังหวะนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราได้เป็น อ่า ทางด้านโอมิอาร์มมาแล้วนะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นเป็น อ่า เฟลิกทูธนะครับ หรือว่าดาบแดงนะ แต่ว่าตรงนี้เหมือนจะมีการ fight กันนะครับ โอเค ไม่ทันนะ ตรงนี้เพื่อนเหมือนจะตี dark นะครับ เอาแล้วอลิสเหมือนจะ ulti ไปแล้วหรือเปล่า โอ้โห ไม่ได้ kill นิดเดียวนะครับเมื่อกี้ ติดใบก่อนนะ เมื่อกี้ตีไม่ออกนะ โอเค ตอนนี้ wave เราสวยมากนะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปผมขึ้นเป็นเฟลิกทูธแล้วกันนะครับ เอา damage นะ ยังไงเพื่อนโฟกัสบ้านก่อนนะ เกมนี้ก็มีดีแลกนะครับ โฟกัสตัวหลังนะครับ ยำกระหม่อม โอ้โห สวยจัด โอเค ได้มาสามตัวนะครับเมื่อกี้ เฮ้ย สองดิ โอ้โห ได้ double kill เองเหรอ ยังไงอลิส ผมไม่กล้าใส่ว่ะ ผมหน้าแบบลอง damage ไปเลยเมื่อกี้ น่าจะตายนะครับ ถ้าเกิดว่าอลิสไม่มีแบบเกาะหรือว่าล้างอะ ไหน ลองดิ โอเค โคตรแรงนะครับตอนนี้ จบเลยไหมเพื่อน จบได้นะ
ศัตรูแตกหมดแล้ว
แต่ว่าเวฟไม่มีอะดิ
ปล่อยมายังเลนกลาง
แต่เหมือนว่าเพื่อนต้องการจะจบบ้านนะครับ เดี๋ยวเราหาเลือดแป๊บหนึ่ง เพื่อนเล่นไปแล้ว โอ้บ้านเหลือนิดเดียว ย่ำกระหม่อม โอเค กะว่าจะย่ำเทลนะครับเมื่อกี้ ก็ได้บ้านมานะ ก็สำหรับ Zuka jungle นะครับ ก็เป็นฮีโร่ที่แก้ทางตัวของวูคองได้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ